สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่ออฟกกอกค่ะ ตอนนี้เราไปดูนะคะเอ่อทำอะไรกันเนาะทางนู้นค่ะปะโอ้เหนียวจังเลยค่ะรองเท้าบูทไม่ได้เอา
ใส่ซ้อนกันเด้อ
แขนยาวด้วยแขนยาวด้วย
มันนั่นอยู่
เออ ใส่เป็นเสื้อแขนยาวไง
เสื้อคลุมไหม
ใส่เสื้อคลุมอันนี้ใส่เสื้อนี่
ว่าเสื้อนี่เอาไว้ใส่พรุ่งนี้
โอ้ยเขาจุ่มกันเอาแต่มือว่านนี่แล้ว
พอเอาเสืองามมาก โอ้
นะคะ ขอบคุณ FC นะคะที่ให้
พี่ธาดานั่นแหละ
อันนี้ของมาต่อยใช่ไหม
แม่
อ่ามีชื่อ
อืม
เขาว่าเขาเสียเอาแล้วลำแรกเขาว่าสิลบซื้อออกก็ข่อยก็สิเอา
ว้า ยน้องว่าแม่
แกะถุงออกแล้วเอาโลด
คลิปพี่หนูแล้วเอาเสื้อมาให้หนู
แอนเอาของตัวเอง
ด้วย
เขาว่าเขาสิ
พี่แอนเอาสอง
เขาว่าเขาสิเปลี่ยนห่ออย่าลบซื้อออก
นอกนั้นแอน
ผ่านทางเฟื่องบุญชูแล้วก็โอนมาบัญชีผม 2,000 บาท
เพราะว่าน้องเขาได้ชมคลิป แล้วน้องเขาเคยเป็นยูทูบเบอร์ที่บ้านกกอกด้วย แล้วก็อยู่ในหมู่คณะเราเขาก็เลยว่าเขาอยากมีส่วนร่วมตรงนี้ค่ะ น้องเขาก็เลยอ่าได้ได้โทรมาแจ้งเมื่อวานนี้ว่าเขาอยากร่วมเสาไฟด้วยค่ะเขาจะได้มีส่วนตรงนี้ว่า เออแบบอย่างน้อยเขาได้มาทำยูทูบเบอร์เขาก็ยังมองเห็นอ่าส่วนรวมตรงนี้นะคะ
แล้วก็โอนเข้าบัญชีผม
ค่ะแล้วก็โอนเข้าบัญชีลุงจิมนะคะ
ผ่าน
แล้วก็นำมามอบ
อย่าขึ้นไปสูงนะจะงู
ให้ลุง
เหยียบเพชรละโง่เหยียบเพชรพอข่อยเด้อเจ้า
แต่แต่แต่การ
เบียร์ผักหวานพร้อมเด้อยาเด้อใครเตะใครเตะ
FC ยูทูปเราครับ
หนูนา
หนูนาอ่า
ยูทูบช่องไปดูนาพาไปดูนะครับ
ค่ะ
จ้าขอบคุณมาก
เสาไฟฟ้านะ
ถึงจะไม่อยู่ด้วยก็มีความสุขดีๆกับเรา
เดี๋ยวก็คงเป็นเสาปูนหมดแล้ว
ค่ะ
เสานั้นก็คงจะเอาไปใช้อย่างอื่น
ค่ะ แต่น้องน้องน้องได้ร่วมบริจาคครั้งนี้เราก็ไม่ได้ไปเรียรายนะคะ แต่น้องเขาสมัครใจที่จะช่วยนะคะ
ผมบอก
เอาให้เมีย
ก็ขอบคุณสิ่งดีๆนะคะนะ
รักเมียต้องส่งเสีย
อย่าให้เมียต้องสงสัย
สงสัยทุกวัน
อย่าให้เมียต้องสงสาร
รักเมีย
รักเมียต้องใส่พาน
รักเมีย
ไปไปบอกพ่อมาต่อยด้วยคำนี้
ไปที่จ้องนี่ไป
เนาะป้าเนาะกระเป๋าน้อยของเราเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะไปที่
ลองต้นผักหวานด้วยเด้อ
เอาแล้วใครโดนไม้ใครโดนไม้
ใครโดนไม้เห็นไหมเห็นไหมอ่าหวานป้าเพิ่งปลูก
ใครมาก่อนใครมาก่อนคนนั้น
ไปจะไปไปเก็บเลยไหมล่ะ
ลุงเหยียบฮะ
ผักหวาน
เก็บแล้วเหรอ
ป้ามันมีดอกใหญ่มากเลย
ต้นอยู่ต้นนั้นนะ
ป้าคะป้าคะยูทูบเบอร์ช่องใหม่ค่ะ
ต้นเดิมบ่
ไม้ยาวมาก
ต้นไหนคะโอ้โหอย่างใหญ่เลย
แถวๆนี้แหละ
ยูทูบเบอร์ช่องใหญ่
ยูทูบเบอร์
ช่องใหญ่ลงคลิปไปสิบชั่วโมงแปดหมื่น
ยังไม่
แปดแปดหมื่นสี่พัน
เอาอะไรก่อนเอาอะไรก่อน
แปดหมื่นกว่า
แปดหมื่นสี่ แปดหมื่นสี่พันอะไรสี่แสนเลย
ก็ลุงอย่างเงี้ยเนี่ย
เดียวอีแม่คลิปเดียวป้าทั้งวันแปดหมื่น
แต่ว่าลุงลุงจะไปหาจิตใจจิตขวาตกแต่ง
ไม่เป็นไรช่อง
หนูเข้าไป
ช่องมนโอม FC ดูคลิปให้แปดร้อยเจ็ดร้อยหกร้อยขอบคุณครับ
ลุงก็ลุงก็ปรับปรับคิวทัศน์ให้ลุงนะ
แหมลุงถ่ายเช้าลงเย็น เขาดูกันหมดแล้ว โอ้ยกับผมมีเวลาไปโหลดคลิปคือเพิ่นเลยเนาะก็แล้วว่านั่งรถไถพูดอ่ะตายมาตายมา
แล้วห้าร้อยค่าน้ำมัน
จ่ายมาจ่ายมา
ดูเหตุนะ
ไม่ได้ว่าไง
โอ้จ่ายแล้วค่ะค่าน้ำมัน
เออ
ผักหวานนะห้ามกินผักหวาน
ต้องเขียนชื่อไว้หวานนะดูแลนะ
เอ้า ไม่ได้มาบอก
พญานาคต้องกับปลูกไว้
ต้องคนมาปลูกดูแลไว้ตลอดนะนี่
ต้นไม้เราก็จะไม่เอาออกก็จะได้เก็บได้แกงหน่อไม้ก็ได้
อืม ป้าต้องตั้งเลยป้า ตั้งว่าตรงนี้ให้ใครดูแลนี่ก็มอบหมายกันเลยล่ะอ่าทุกคนต้องช่วยกันลุงจิม
คนต้องใส่ใจ
ใช่ ไม่ต้องรดน้ำเลยไม่ว่าจะเป็นไผ่หรือว่าผักหวานนะคะ ก็สดชื่นนะคะหยิบให้มันแน่นเนาะ
พอมันโตขึ้นมันจะเป็นวงกลมเลย เราก็จะไม่ให้มันสูง
เอาค่ะ ไปดูเห็ดนะคะ ไปดูเห็ด ตอนนี้เห็ดสี่ดอกแม่ไปดูมาก่อนแล้ว ป้าสี่ดอกนะเอาไว้ทำพันธุ์บ่
ใช่แล้ว มันไม่เยอะแล้วก็เอาไว้ให้แห้งมันเปื่อยทำ
โอ้ยแม่นเนาะเอาไว้เห็ดพันธุ์ซะ
เขาก็ก็นั้นมันมันเถาแล้วก็เขาก็เอาไปแช่น้ำแล้วก็เขาบีบอ่ะมันจะหลายกว่าเก่า
ใช่ เดี๋ยวเราเอาไปไว้ต้นอื่นอีกด้วย
มัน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 จะดีกว่าเราทิ้งไว้ตรงโคนนะ
ใช่
จะดีกว่า
เอาข้าวโคน
อันนี้ก็ได้ค่ะว่าทีมนี้จะกลับวันนี้
ค่ะ
ค่ะ
กลับแล้ว
มาเฉพาะศุกร์เสาร์อาทิตย์เนาะ
ค่ะ
เดินทางกลับตอนเวลาเท่าไหร่คะแม่
เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนนะ
เต็มที่เต็มที่
เต็มที่เอาจนพ่อนอนถ่ายแล้วก็กลับ เหมือนเมื่อวาน
คลิปเมื่อเช้าคลิปเมื่อวานนี้โอ้โห
โอ้ขอบคุณค่ะ ต้องขอบคุณ FC มาก ๆ เลยค่ะ ที่ช่วยดูคลิป
วันเดียวเองเกือบแสน
อ๋อ คลิปตอนที่พ่อนี่แหละพัฒนาตรงที่เราจะวางอันนั้นนะ
ดูแล้วอ๋อ
อืม
คลิปนั้นค่ะ
เอาเหยียบไหมสนะ
เอารถมาเหยียบบอกอ้าวแต่ว่าอย่าเอาหลายคันเด้อเอารถจ่าเอ็มคนเดียวซะก่อนเพราะว่าให้แกซิ่ง
รอยรถนะคะ มันจะทำให้ดินแน่น
เดี๋ยวให้มันแดดก่อนบ่พ่อ
แน่นนะคะ เวลาเวลาเรา
เดี๋ยวอีกแดดๆสักหน่อยเดี๋ยวให้จ่าเอ็มจัดการบดบดดิน
ไปซื้อท่อมาให้เขากิ้ง
รถแรง
กิ้งไปกิ้งมา
อ้า
นั่นล้อมันคนละอย่าง
มันซื้อยาก
ได้อยู่ได้อยู่
ไม่บอกล้อรถมันคนละอย่างกันมันมันจะมันจะไอ้นั่นคนละ
อยู่รถแม่หรือเปล่าอยู่รถแม่สาเปล่า
อ้าวใครไปนู่นอ่ะ
ไม่เมื่อวานเนี่ย
ไม่ไม่ป้าคือรถกระบะคันนี้นะ
อะไรป้า
ขึ้นเองขากล้อง
อ๋อจากแล้ว
ขากล้องใหญ่ใหญ่อะป้าจะเอาไว้
เห็นอยู่นู่นแล้วตั้งอยู่นู่นแล้วป้าตั้งอยู่กงไม้หุ่น
ได้ใส่ใส่ของข่อยแล้วก็เก็บให้ข่อยเลย
ตั้งตั้งปอมวอมไว้
เมื่อวานนี่น่ะ
ก็นั่นแหละป้าไม่ได้เอาลงเลย
อ้าวนะคะ ตอนนี้วัดละ
ใช้แล้วไม่เก็บให้
นั่นน่ะใครเอาไปดิ
มั่นใจ
ยืนยืน
วัดที่ให้ไทยบ้านนอก ปังแน่นอน
คือวัดตำแหน่ง
อันนี้วัดตำแหน่งพ่อปู่นะคะ
วัดที่ให้ไทยบ้านนอก
วัดตำแหน่งนะคะ
เจ้าตัวนั่งก็มึงก็มัง
สี่สิบสี่แล้วค่ะเนาะองค์ปู่ยาวเท่าไหร่ สมมุติ
สี่
สี่สิบสี่
จับติ้งเลยติ้งหลังกับหน้าสุดอะ
สุดหางเลยนะ
สี่เมตร
ฮะ
ฮะคือว่าสี่สิบสี่
สี่สิบสี่
จำได้อยู่ลุง
ตัวจำได้
เดี๋ยวแกแกก็รู้ดีละลุงเนาะเอาไว้กลางบ่ติดริมเกิน ขยับมาลุงไทย อืม ก็ประมาณนี้เนาะ
ประมาณนี้แหละเราวัดนั่นน่ะ
ประมาณนี้ อืม
โอเค
สิบสี่เนาะ
ประมาณนี้แหละไม่ได้สิบแปดหรอกยืนยืนยืนหันละก็ต้องมา
เอ้ยกึ่งกลาง
แปด
สิบแปดเหรอคะ เอ้าใครจะจำได้กันแน่บัดนี้ วัดไว้ลองดูนะคะว่า องค์ปู่เนาะ ค่ะ เอาไว้กลางเนาะเดี๋ยวเวลามาลำมาอะไรมันก็จะได้กว้าง
เอาลุ้นกันไปลุ้นกัน
ดาวเรื่องข่อยมีเด้อพี่ข่อยปลูกดาวเรื่องเด้อ
เราเราไม่เล่นการพนันนะ
เราไม่ได้การพนันไม่เชื่อ
นี่นะคะ
ยูทูบที่ไหนอยู่อยู่บ้านนู้นนะ
ในโพธิครับ
ให้ความไปวัดใช่ไหม
คลิปนี้ก็
นายโพธิ
ขอจบไปเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ
ยายสมอน
มีเบอร์โทรปะ